หาเด้ออายแฟนที่ได้โอ้ คันสิจับสิจองสิมองให้ฮักอีนางน้อยใจสมอง เป็นหัวใจเนื้อคู่ ของเรื่องมี
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัว ชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official ค่ะ พี่น้องคะมาพ้อกันมื้อนี้ค่ำค่อยร้อยแรงแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ในวันว่างๆของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นมื้อเดินทางสิเขามาทัวร์ on tour ใน ภาคกลางนะคะสิว่ากรุงเทพกับบ่แม่นเพราะว่าอยู่ระยองชลบุรีนะคะ พี่น้องคะวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ มกราคมนี้นะคะพ้อกับพี่กับน้องอยู่โค้งคาวาซากิเนาะค่ะเนาะ ยี่สิบห้ากสิเขามาชลบุรีเนาะค่ะเนาะพานทอง เอ้ยอมตะนครแมนค่ะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี อย่างใดกับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ หม่องใดกะ ไปให้กำลังใจลูกๆเนาะค่ะเนาะไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แม่บัวกับนางเบิงคลิปยิ้มบุยบุยอยู่มื้อนี้ละค่ะ เป็นอะไรที่ดูแล้วมีความสุขค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนแลงเนาะหลังจากอีหลาไปไปถึงงานแล้ว เพิ่นกลับไปไปเบิงพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ไอในวงเนาะ ไหว้พระแล้วเมื่อเมื่อวานนี้เป็นวันพฤหัสเนาะเพิ่นก็ไหว้พระแล้วซาวเซ็กแล้วเรียบร้อย อีหลา มีโอกาสได้ไปเบิง พี่ๆในวงเพิ่นรำบวงสรวงพี่น้องคะรำบวงสรวงของวัดหนอง วัดหนองนางบุตรเนาะพระอาจารย์เพิ่นว่าวัดหนองนางบุตรว่าซั่นแต่ว่าชื่อนำวัดหนองอีบุตร แต่ว่าเพิ่นเอิ้นกันเพิ่นบอกกันวัดหนองนางบุตรว่าซั่นค่ะ พี่น้องคะ คือคือแม่บัวไปไปไปสะดุดไปไปประทับใจตอนบอกว่าคณะกรรมการเจ้าภาพขอ ขอให้อีหลา ขอให้อีหลาขึ้นไปไปร้องบวงสรวงให้เพราะว่า สิเปิดใส่หอกระจายข่าวพี่น้องคะ จะเปิดเสียงอีหลาออกหอกระจายข่าวแม่บัวกับบ่ฮู้ว่าหอกระจายข่าวเพิ่นไปจักหมู่บ้านจัก จักหมู่บ้านจักหมู่จักหยังเนาะ หอกระจายข่าวในหมู่บ้านอาจจะมีหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามจังซี่เนาะอีหลาก็เลยว่า อุ้ยมาบอกเป็นแต่อยากอายแท้แต่กะร้องค่ะ พี่น้องค่ะด้วยสปิริตของนักร้องนะคะ ด้วย นางเป็นคนมักร้องมักรำแล้วก็เป็นคนที่ ไม่มีเงื่อนไขอะไรอยู่แล้วนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พระพระอาจารย์กับเอ็นดูอีหลาน้องก็ร้อง น้องอุ๋งอิ๋งก็ร้องเพลงสาวสำน้อยคอยฮักสาวสำน้อยคอยฮักพี่น้องคะ พี่ๆก็ปรบมือเข้าจังหวะให้ ผู้ฟ้อนกับฟ้อนผู้ตบมือกับตบมือค่ะพี่น้องคะเป็นอย่างที่ประทับใจ นี่คือ ผู้นำทีมงานศูนย์หน้าเหมือนที่พ่อโจพูดนะคะพี่น้อง เป็นศูนย์หน้า ตัวจีด แล้วก็เป็น บอสน้อยเป็นผู้นำทีมงานเป็นลูกสาวของ หัวหน้าวง เป็นลูกสาวหัวหน้า ที่พ่อโจเว้าตลอดว่าอุ๋งอิ๋งสิไป สิไปเว้าอุ๋งอิ๋งเทียบอุ๋งอิ๋งเว้าถึงอุ๋งอิ๋งกับผู้อื่นถึงแบบเทียบกับผู้อื่นบ่ได้เพราะว่าอุ๋งอิ๋งคือลูกสาวพ่อโจ อุ๋งอิ๋งคือลูกหัวหน้าวง แล้วน้องก็ปฏิบัติตัวปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมากบ่แม่นว่าสิขึ้นบ่ บ่ว่าสิขึ้นไปรับ อ่าเอียงก็ไปรับ เงินค่าหมอลำแทนพอ ไปเปิดงานแทนพอไปทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆงานที่เห็นกันมานะคะพี่น้องคะ เขาก็เห็นกันมาตลอดว่าน้องประพฤติปฏิบัติแล้วก็วางตัวได้ดีมากๆแล้วอย่างเมื่อคืนนี้นะ บ่มีสคริปต์บ่มีหยังเลยค่ะพี่น้องคะลองสดๆนี่คืออุ๋งอิ๋งนะคะอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงพี่น้องคะแล้วก็ ความประทับใจของแม่บัวก็ยังบ่เบิดอีก ประทับใจพระอาจารย์อีหลาเขาไปกราบพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์ก็ถามว่าเกิดมื้อใด อีหลาก็บอกว่าเกิดวันพฤหัส แล้วเป็น กิริยามารยาทที่นางนั่งต่อหน้าพระอาจารย์นั่น คือพี่น้องบ่มีบ่มี บ่มี บ่มีวี่แววของเด็กสิบสิบแปดสิบเก้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าคือเด็กน้อยเด้พี่น้องค่ะเป็นคือผู้ใหญ่ สง่างามสง่างามมากสวยงามมากนะ แล้วก็ สิ่งที่แม่บัวทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อพ่อพระอาจารย์สิผูกแขนเนาะ พระอาจารย์สิหันไปหาพระลูกคณะเนาะว่าให้สวดชยันโตขนคิงลุกเลยค่ะพี่น้องค่ะ แม่บัวขนคิงขนคิงลุกอีหลีแล้วก็เป็น ฮะ มันมันเป็นบทสวดมันเป็นคือแบบว่าเพิ่นต้องเฮ็ดพิธีใหญ่อีหยังจั่งซี้นะพี่น้องค่ะถ้าไปศึกษาก็สิรู้เนาะผู้ใดเคยเข้าวัดฟังธรรมก็สิรู้ว่าสวดชยันโตนี่เพิ่นสิเฮ็ดตามตอนพิธีสำคัญสำคัญเนาะพี่น้องค่ะแต่นี่ เพิ่นไปให้พระลูกคณะสวดให้ในขณะที่ ผูกข้อมือให้ น้องอุ๋งอิ๋งให้เจ้านางน้อยเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะแม่บัวก็เลยขนคิงลุก เป็นบุญ เป็นบุญเป็นวาสนาอีหลีแล้วก็หลายหลายครั้งที่เราเห็นว่า พระพระผู้ใหญ่ พระผู้ใหญ่เป็นพระเกจิอาจารย์ดังๆที่เขามาเห็นอีหลาทำมาเขามาไอให้อีหลาเขาไปหาหรือว่า มาพ้อกัน สิเป็นที่เอ็นดูของพระอาจารย์สิเป็นที่เอ็นดูของพระเกจิดังๆเพิ่นคือสิเพิ่นเฮ็ดคือเพิ่นเพิ่น เพิ่นกริยาที่พระอาจารย์แสดงออกเหมือนท่านดีใจมาก ท่านดีใจที่ได้เจอน้องแล้วก็ท่าน ท่านมีความสุขอ่ะพี่น้องคะ ถ้ามองถ้าเบิ่งไปย้อนหลังหลายๆคลิป อีหลาสิเป็นขวัญใจของพระอาจารย์อีหลีค่ะ พี่น้องคะมันเป็นมันทำให้เราเห็นว่าน้องมีความสุข น้องน้อง มันทำให้เรา มันทำให้เรามีความสุขที่น้องคือเห็นน้องเป็นจั่งซี่แล้วก็ เขาเห็นทุกเหตุการณ์ที่ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องคะเห็นทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็น เป็นกำลังใจทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ เห็นน้องสู้เห็นน้อง ประพฤติปฏิบัติแล้วเห็นน้อง น้องมีความมานะพยายามและน้องมีความ คือ มีมีมีความเป็นหัวหน้ามีความเป็นทุกสิ่งอย่างในความที่เฮามักนะเอาบอกง่ายๆซะกะมักเนาะพี่น้องคะ มันก็เลย บัด มันก็เลยแบบว่า บ่ฮู้สิสรรหาคำคำเว้าคำใดมาเว้าให้ให้พี่น้องได้ฟังแต่ว่าแม่บัวคิดว่าทุกๆคนพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนก็สิคิดคือแม่บัวเด้ เห็นลูกยิ้มเฮาก็ยิ้มเห็นลูกร้องเฮาก็ม่วนเห็นลูกไห้เฮาก็เอาเป็นหยัง คือเป็นห่วงพี่น้องคะเข้าใจบ่คะเข้าใจอารมณ์แม่บัวบ่คืออันนี้พูดเรื่องส่วนตัวตัวเองแล้วนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าจังใดกะม่วนกะซืนคือเก่าค่ะมันเป็นความประทับใจเมื่อคืนนี้ประทับใจมากๆค่ะที่วัดหนองนางบุตรนะคะพี่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องคะ แล้วก็ น้องก็ขึ้นไปทำการแสดงเมื่อคืนก็สวยงามเหมือนเดิมค่ะสวยงามพระรามแปดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ พ่อโจวางใจได้พ่อโจไว้ใจได้ว่าวงหนึ่งนี่ พ่อโจสามารถไปทำธุระปะปังได้หลายๆวันพ่อโจสามารถที่จะวางมือให้ลูกสาวคนนี้ได้นะคะพี่น้องคะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใดอยู่ใกล้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าผู้ใดอยู่ใกล้ระยองชลบุรีก็ขอให้สนุกขอให้ม่วนๆนะคะเนาะผู้ใดบ่อยู่ใกล้ก็ เข้ากลุ่มปิดนะคะทักเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะแล้วก็เข้าไปจองตั๋ว ถ้ามือเดียวก็ร้อยเก้าบาทถ้าสองมือก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะแต่แม่บัวว่าสองมือนี่ม่วนกว่านะคะพี่น้องค่ะผู้ใดบ่มีโอกาสได้ไปก็เข้ากลุ่มปิดนะคะไปพ้อกันอยู่ในกลุ่มปิดไปฟ้อนหวานๆอยู่ในกลุ่มปิดดูได้ตลอดชีพค่ะตราบตราบใดที่เรายังดูเพจดู โซเชียลอยู่นะคะเฮาก็เบิ่งได้ตลอดค่ะเวลาเฮามีการมีงานเฮาก็เปิดให้หมู่ฟังได้ตลอดค่ะเป็นจั่งใดพี่น้องก็ ม่วนกะซื่นคือเก่าเนาะพี่น้องค่ะ ผู้ใดผ่านมาพ้อคลิปแม่บัวแล้วก็ กดกระดิ่งกดติดตามกดติ้งติ้งให้แม่บัวในเด้อค่ะแล้วก็ฝากเบิ่งคลิปฝากตีติงฝากทักทายฝาก เข้ามาได้นะคะอยากให้แม่บัวทำคลิปยังไงก็บอกได้นะคะแต่แนะนำได้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะก่อนจากกันมื้อนี้ฝากชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official ด้วยนะคะสวัสดีจ้า